เลี้ยงปลาสลิดในกระชังครับ กระชังบก ปลาเอามาปล่อยตั้งแต่เมษา เปลี่ยนน้ำเรื่อยๆฮะ ต้องถ่ายน้ำ ตัวเกือบประมาณสามนิ้วแล้วครับ เยอะ ปลาธรรมชาติครับไปจับมาจากสระ แล้วก็เอามาลงไว้ เพื่อจะได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ฮะ ตัวใหญ่อยู่นะ ยังไม่ถึงปีฮะ เมษา ปีหน้าจะครบปี ปลานี่ขี้อายมีแอบถ่าย ดูไปก็น่าจะประสบความสำเร็จนะครับเลี้ยงปลา ในกระชังบก โดยเฉพาะปลาสลิดเนี่ยโตเร็วฮะ